สวัสดีจ้าวันนี้กับเต้านมซิลิโคนเต้านมเทียมนะคะสำหรับ ผู้ที่ อยากจะใส่เอาไว้โชว์นะคะอยากจะเสริมนะคะ ฉากของฐานนมนะคะฐานหน้าอกของเราเนี่ยให้มีความแบบว่า เพิ่มนะคะความในการ สมดุลนะคะของเราอะไรเงี้ยค่ะนี่ค่ะวันนี้เราจะมาใส่ให้ทุกท่านได้ดูนะคะแล้วก็เอามือสอดไปอย่างนี้ นะคะนี่ค่ะ ยืดหยุ่นได้เลยนะคะถ้าใครใส่เนี่ยใส่ นี่ค่ะ ใส่ได้นะคะด้านหลังนะคะแล้วก็จะมี นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ด้านหลังนี่ค่ะเราก็เกลี่ยง่าย เนี่ยยางก็ยืดหยุ่นง่ายมาก